บทที่ 1044 ตงจ้านกังกล่าวอย่างเคร่งขรึมเยี่ยนเฉินกรุ๊ปตอนนี้อยู่ในความคุ้มครองของผมแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินซีก็รู้สึกซาบซึ้งสองตาเต็มไปด้วยความสำนึกในน้ำใจของเขา เธอแอบสาบานกับตัวเองว่าเธอจะต้องทุ่มเททำงานหนักขึ้นเพื่อให้เยี่ยนเฉินกรุ๊ปยืนหยัดอยู่ในระดับที่สูงขึ้นให้ได้ ไปซิ่งคิดไม่ถึงว่าต่งจ้านกังจะยกกองยุทธการเมืองเยนตูมาต่อต้านเขาเพื่อเยี่ยนเฉินกรุ๊ปโดยตรง สายตาของเขาเยือกเย็นลงเรื่อยๆในขณะที่ต่งจ้านกังก็ไม่กล้าล่วงเกินตระกูลคิงไปง่ายๆและไปเยซิ่งจะกล้าล่วงเกินกองยุทธการได้อย่างไร แม้ว่ากองยุทธการเมืองเยนตูจะเป็นเพียงกองกำลังย่อยๆแต่กองทหารยุทธการจิ๋วโจวก็เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจิ๋วโจวแล้ว ไม่เพียงเท่านี้กองยุทธการยังเป็นกองกำลังที่เล็งเห็นความสำคัญฝ่ายเดียวกันมากที่สุดเขาไม่สงสัยเลยว่าทันทีที่เขาโจมตีต่งจ้านกังตระกูลคิงไปทั้งหมดจะต้องเผชิญกับความโกรธแค้นของกองยุทธการทั้งหมดแน่ แม้ว่ากองยุทธการจะไม่ทำลายล้างตระกูลคิงไปทันทีแต่ก็ยังต้องสั่งสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ตระกูลคิงเป้แน่ ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันครู่หนึ่งไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวง่ายๆ ฉินซีรู้ดีว่าเธอไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เธอทำได้เพียงยืนดูการเผชิญหน้าระหว่างตงจ้านกังและไปซิ่งได้เท่านั้น หลังจากผ่านไปนานไปซิ่งก็เปิดปากพูดคุณต้องการปกป้องเยี่ยนเฉินกรุ๊ปทุกวิถีทางแม้ว่าจะต้องทำให้ตระกูลคิงไปขุ่นเคืองก็ตามใช่ไหม คุณไม่กลัวว่ากองยุทธการจะ ตำหนิเอาหรือ อย่างมากก็ถูกไล่ออกจากกองยุทธการเพื่อเยี่ยนเฉินกรุ๊ปแล้วอย่าว่าแต่ถูกไล่ออกจากกองยุทธการเลยต่อให้ต้องตายผมก็ไม่กลัว ตงจ้านกังกล่าวอย่างหนักแน่นเด็ดเดี่ยว เขาย่อมรู้ว่าเปเยซิ่งกำลังทดสอบจิตวิทยาขีดความอดทนของเขาอยู่ ในเวลานี้ถ้าเขาแสดงความลังเลและความหวาดกลัวออกมาเพียงเล็กน้อยเกรงว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่าทีของไปซิ่งได้แน่ งั้นก็ดี ดีมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ไปซึ่งดูเหมือนจะหัวเราะกลบเกลื่อนความโกรธถ้าอย่างนั้นก็รอดูกันผมต้องฟ้องกองยุทธการแน่ว่าคุณพูดอะไรไปบ้าง ตามสบายเชิญ ตงจ้านกังกล่าวอย่างเย็นชา พวกเรากลับ จากนั้นไปซิ่งก็หันหลังเดินออกไป จนกระทั่งไปซิ่งจากไปแล้วตงจ้านกังจึงแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่สีหน้านั้นดูเคร่งขรึมมาก เขาไม่กลัวที่จะถูกไล่ออกจากกองยุทธการเลยครั้งสุดท้ายที่หยางเฉินไปปิดเมืองหลวงผู้อาวุโสเฟิงได้ออกคำสั่งเป็นการส่วนตัวแม้ว่าตระกูลเดอะคิงทั้งหมดจะถูกทำลาย ก็จะไม่มีวันยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับหยางเฉินเด็ดขาด ประโยคนี้ได้ชี้ให้เห็นถึงท่าทีของกองทหารยุทธการจิ๋วโจวแล้ว เห็นได้ชัดว่าหยางเฉินมีความสำคัญต่อจิ๋วโจวเพียงใดแม้ว่ากองยุทธการจะรู้สิ่งที่ตัวเองจะทำในวันนี้ก็จะไม่ตำหนิเขาแน่นอน คุณอาตงขอบคุณค่ะ ในเวลานี้ฉินซีก้าวไปข้างหน้าและกล่าวอย่างซาบซึ้งถ้าไม่ได้คุณวันนี้ฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆตงจ้านกังพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นหยิบนามบัตรออกมาแล้วยื่นให้เธอนี่คือช่องทางติดต่อหาผมหากท่านประสบปัญหาใดๆสามารถติดต่อหาผมได้ทุกเมื่อ ฉินซีรู้สึกตกใจที่ต่งจ้านกังใช้คำว่าท่านกับเธอ คุณอาต่งฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม ฉินซีถามด้วยดวงตาแดงก่ำ ต่งจ้านกังดูเหมือนจะเดาได้ว่าฉินซีกำลังจะถามอะไรแต่ก็ยังพยักหน้าถามมาสิครับ ไม่ทราบว่าหยางเฉินสามีของฉันถูกกองยุทธการของพวกคุณพาตัวไปหรือเปล่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง สองตาของฉินซีแดงก่ำน้ำตาคลอเบ้า ผ่านไป1 สัปดาห์ตั้งแต่อุบัติเหตุครั้งล่าสุดแต่จนถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้ข่าวของหยางเฉินเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะพบกับบุคคลที่มีตำแหน่งสูงในกองยุทธการ ดังนั้นเธอย่อมไม่พลาดโอกาสนี้ ต่งจ้านกังส่ายหน้าและพูดว่าขอโทษนะครับเรื่องนี้เป็นความลับของกองยุทธการผมไม่แน่ใจและไม่สามารถบอกคุณได้ ฉินซีไม่ยอมแพ้ถามขึ้นมาอีกฉันแค่อยากรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ต้องขอโทษครับ ต่งจ้านกังยังคงส่ายหน้า เขาไม่มีกะจิตตะกะใจที่จะโกหกฉินซีมีเพียง3คำว่าขอโทษครับดูเหมือนจะสามารถปกปิดคำตอบเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ร่างกายของฉินซีแทบทรุดน้ำตาเอ่อไหลออกมาจากดวงตาของเธอในที่สุด ถ้าคุณอาตงมีโอกาสพบเขาฉันหวังว่าคุณจะช่วยฝากคำพูดของฉันไปให้เขาบอกเขาว่าฉันกับลูกสาวจะรอเขากลับบ้านเหมือนเวลา5 ปีที่เขาจากไปเราจะรอ จนกว่าเขาจะกลับมานะคะฉันขอฝากด้วย ฉินซีพูดสะอึกสะอื้น ต่งจ้านกังแอบทอดถอนหายใจรู้สึกเหมือนจะทนไม่ไหวแต่ก็ยังพยักหน้าตอบตกลงได้ถ้าผมพบเขาผมจะต้องนำคำพูดนี้ไปบอกเขาแน่นอน ขอบคุณค่ะ ฉินซีกล่าวอย่างซาบซึ้งจากนั้นเธอก็หันหลังกลับและออกจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ป ในเวลานี้ริมถนนในบริเวณด้านหน้าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถเก๋งสีดำสายตากำลังมองไปที่ประตูของเยี่ยนเฉินกรุ๊ป เมื่อเขาเห็นว่าฉินซีเดินออกมาเหมือนร่างไร้จิตวิญญาณดวงตานั้นก็เปี่ยมไปด้วยความรักและยังมีความรู้สึกผิดที่อยู่ลึกลงไปอีกด้วย ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของเขาได้ดังขึ้น ทันทีที่รับสายเสียงของต่งจ้านกังก็ดังขึ้นนายท่านครับประธานฉินขอให้ผมบอกคุณว่าเธอกับลูกสาวจะรอคุณกลับบ้านตลอดไป หลังจากนิ่งเงียบไปชั่วคราวต่งจ้านกังก็พูดต่อเหมือนกับ5 ปีที่คุณทิ้งเธอไปนะครับ เมื่อต่งจ้านกังพูดประโยคนี้ออกไปหยางเฉินรู้สึกเพียงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ในหัวความรู้สึกผิดในใจก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก สายตาหยางเฉินเต็มไปด้วยความจริงจังชินซีผมจะไม่ปล่อยให้คุณรอนานขนาดนั้นแน่ ทันทีที่เขาพูดจบแววตาสังหารของหยางเฉินก็ส่องประกายออกมาเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไปที่ตระกูลหลิน ครับท่าน คนขับรถตอบสตาร์ทรถและขับออกไป ตระกูลหลินคือหนึ่งใน8ตระกูลแห่งเยนตูบัดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลคิงไปอย่างสมบูรณ์และสมาชิกของตระกูลคิงไปก็อาศัยอยู่ในตระกูลหลิน เมืองเยนตูตระกูลหลิน ไปซิ่งเพิ่งกลับมาจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ปด้วยใบหน้าเคร่งขรึมไปจิ้นเหาคอยติดตามเขาอย่างระมัดระวัง ไม่ได้เรื่องได้ราว จนกระทั่งพวกเขาเข้าไปในห้องไปซิ่งจึงตวาดใส่ไปจิ้นหาวอย่างโกรธเคืองผู้หญิงคนเดียวยังจัดการไม่ได้ช่างเป็นเศษสวะจริงๆไปจิ้นหาวนิ่งเงียบร่างกายสั่นสะท้านรู้สึกคับแค้นใจ เขาไปหาฉินซีที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปไม่ได้บอกไปซิ่งเลยเมื่อกี้ไปซิ่งยังบอกอีกว่าฉินซีเป็นผู้หญิงมือสองไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่เขาจะเล่นสนุกด้วยแต่ทว่าเขากลับมองว่าหล่อนมีประสบการณ์มากกว่าแม้จะโดนเจาะงัดแงะมันก็ไม่พังเหมือนสิ่งของนางคือแม่ห้างมหาเสน่ห์ชัดๆแต่ตอนนี้ไปซิ่งตำหนิตัวเองที่ไม่สามารถจัดการกับหล่อนได้ไปจิ้นเหารู้สึกคับแค้นใจอย่างมาก แต่เขาก็รู้ดีว่าไปซิ่งเพิ่งโมโหจัดมาจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ปยังไม่มีที่ให้ลงเขาจึงตกเป็นเป้าของการระบายอารมณ์ไปโดยตรง เป็นไปตามคาดหลังจากที่ระบายความโกรธออกมาสีหน้าของไปซิ่งก็ค่อยๆกลับเป็นปกติ อารองตงจ้านกังคนนี้หยิ่งผยองเกินไปแม้แต่คุณอายังไม่ไว้หน้า ไปจิ้นเหาจึงกล้าพูดเสริมอีกทีว่าขอผมพูดหน่อยพวกเราควรส่งผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดไปฆ่าไอ้สารเลวนี่ไหมครับ เขายังถูกตงจ้านกังตบตอนนี้ใบหน้าบวมขึ้นมาความตั้งใจที่จะฆ่าตงจ้านกังของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าความตั้งใจของไปซิ่งเลย ไปซิ่งขมวดคิ้วสังหารผู้บัญชาการสูงสุดของกองยุทธการย่อยนั่นหรือ นายคิดว่าตระกูลคิงไปแข็งแกร่งมากจนถึงขั้นไม่เห็นกองยุทธการอยู่ในสายตาเลยหรือ เมื่อรู้สึกถึงความโกรธของไปซิ่งสีหน้าของไปจิ้นเหาก็เปลี่ยนไปอย่างมากเขารีบส่ายหน้าแล้วพูดว่าอารองผมขอโทษผมพูดมากผมพูดผิดไปแล้ว ถ้ายังกล้าพูดจาเหลวไหลอีกก็อย่าว่าฉันหยาบคายกับแกนะ ไปซิ่งพูดอย่างเฉยเมย ขอโทษครับผมจะไม่พูดเหลวไหลอีก ไปจิ้นเหาพูดอย่างร้อนรน ไปซิ่งพูดต่ออย่าว่าแต่ตงจ้านกังที่เป็นผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดแม้ว่าเขาเพิ่งก้าวเข้าสู่แดนราชาพวกเราก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้ กองยุทธการจิ๋วโจวเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจิ๋วโจวและเป็นกองกำลังที่ถือหางเข้าข้างพวกเดียวกันมากที่สุดหากผู้บัญชาการสูงสุดของกองยุทธการตายเกรงว่าจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจิ๋วโจว ด้วยนิสัยการรักพวกพ้องของกองยุทธการจิ๋วโจวจะต้องมีการสอบสวนอย่างเข้มงวดถึงตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงการหาหลักฐานต่อให้ไม่มีแค่สงสัยตระกูลคิงไปก็เกรงว่ากองยุทธการจะต้องให้ตระกูลคิงไปจ่ายชดใช้ในราคาที่สูง ด้วยเหตุนี้แม้ว่าไปซิ่งจะได้เปรียบในตอนนี้แต่เขาก็ไม่กล้าลงมือกับตงจ้านกัง ถ้าเรื่องที่นายต้องการฆ่าตงจ้านกังแพร่กระจายออกไปข้างนอกทันทีที่เกิดอะไรขึ้นกับตงจ้านกังตระกูลคิงไปทั้งหมดจะต้องเผชิญกับความโกรธแค้นของกองทหาร ยุทธการแน่ ไปซิ่งจ้องไปที่ไปจิ้นเหาและพูดอย่างจริงจัง บทที่ 1045 สัมผัสมรณะ อารองผมเข้าใจแล้วครั้งต่อไปผมจะไม่พูดโง่โง่แบบนี้อีกไปจะวินเหาพูดอย่างลนลาน บูม ในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากข้างนอกในเวลาเดียวกันพลังลมปราณอันทรงพลังก็ส่งสัญญาณเป็นคลื่นความถี่จนทำให้ผู้ที่ฝึกวรยุทธ์ทุกคนถูกกดดันจนหายใจแทบไม่ออกได้เข้าปกคลุมตระกูลหลินทั้งหมด ใครกันน่ะ สีหน้าของไปซิ่งเปลี่ยนไปอย่างมากเขาลุกขึ้นยืนทันที คิดดูแม้แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงแรงกดดันอย่างมากจากลมปราณอันทรงพลังนี้ เขามีลางสังหรณ์ว่าความแข็งแกร่งของยอดฝีมือผู้นี้น่ากลัวอย่างยิ่งและอาจไปถึงระดับกึ่งแดนเทพ ไปจิ้นเหายิ่งรู้สึกหวาดกลัวเข้าไปใหญ่ภายใต้แรงกดดันของลมปราณอันทรงพลังนี้เขาตัวสั่นด้วยความตกใจแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาสัมผัสได้ว่าตัวเองได้ตกเป็นเป้าหมายของยมทูตดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะพุ่งเป้ามาหาเขา ผมคือไปซิ่งเจ้าชายรองตระกูลคิงไปไม่ทราบว่าท่านจอมยุทธมาที่นี่มีอะไรให้รับใช้หรือครับ ไปซิ่งเปิดประตูและเดินออกไปเมื่อมองไปที่รถเก๋งสีดำคันหนึ่งที่จอดอยู่ที่ประตูเขาจึงพูดด้วยท่าทีเคารพ ในเวลานี้เขาถูกห้อมล้อมด้วยผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดของตระกูลคิงไปบางคนก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดในเวลานี้ทุกคนมีสีหน้าจริงจัง ใครก็สามารถสัมผัสได้ว่าภายในรถมีผู้แข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้นั่งอยู่เป็นผู้แข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งสามารถฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้เลย สิ่งที่ทำให้ไปซิ่งกลัวมากที่สุดก็คือต่อให้อยู่ต่อหน้าราชาไปเขาก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ในฐานะผู้นำของตระกูลคิงไปตัวเขาเองก็ได้ก้าวสู่ระดับกึ่งแดนเทพแล้วในฐานะองค์ชายของราชาไปเขารู้ดีว่าบิดาของตัวเองแข็งแกร่งเพียงใด อย่างไรก็ตามในเวลานี้ได้ปรากฏผู้แข็งแกร่งลึกลับที่น่ากลัวกว่าบิดาของตัวเองซะอีกขึ้นในเมืองเยนตูซึ่งทำให้เขาไม่สบายใจอย่างมาก แก๊ก ทันใดนั้นประตูรถก็ถูกเปิดออก เมื่อไปซิ่งมองไปที่ประตูรถที่เปิดออกก็รู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่มากขึ้นกว่าเดิมกำลังพุ่งเข้ามาหาสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากในทันใดทว่าทันใดนั้น อารองช่วยด้วยเขาจะฆ่าผมช่วยด้วย เสียงร้องคร่ำครวญอันน่าสะพรึงกลัวดังขึ้นมาจากภายในห้องทันที มันเป็นเสียงของไปจิ้นเหาแต่เขายังพูดไม่ทันจบก็ไม่มีเสียงใดๆอีก ปัง ทันทีหลังจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นอีกครั้งประตูรถที่เปิดเพียงเสี้ยววินาทีจู่ๆก็ปิดลงอีกครั้ง รถเก๋งสตาร์ทเครื่องและเคลื่อนตัวออกไปช้าๆ ทุกคนในตระกูลคิงไปยืนอยู่กับที่ด้วยความสะพรึงกลัวแม้ว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากไปจิ้นเหาในห้องแต่ก็ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการช่วยแต่ทุกอย่างมันเร็วเกินไปพวกเขาจึงช่วยอะไรไม่ได้เลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในพริบตาก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตอบโต้รถเก๋งคันนั้นก็แล่นออกไปเรียบร้อยแล้ว ไปจวินเหาตายแล้ว ในเวลานี้ชายชราที่อยู่แดนราชาสูงสุดที่อยู่ข้างหลังไปซิ่งได้กล่าวขึ้นอย่างช้าๆด้วยสีหน้าที่ย่ำแย่ ดวงตาของทุกคนเบิกกว้างไปจิ้นเหาที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อครู่ตายไปได้ยังไง พวกเขาแค่รู้สึกว่ามันเหมือนจินตนาการเหลือเกินสมาชิกตระกูลคิงไปคนหนึ่งถามขึ้นด้วยสีหน้าเหม่อลอยผู้แข็งแกร่งลึกลับในรถเป็นคนฆ่าเขาหรือเปล่า เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก เมื่อครู่พวกเขาคาดเดาได้แต่ไม่มีใครยอมรับความจริงข้อนี้และไม่มีใครต้องการจะเอ่ยมันออกมา จนกระทั่งมีคนพูดขึ้นพวกเขาจึงได้ตระหนักในที่สุดว่าไปจิ้นเหาถูกฆ่าโดยผู้แข็งแกร่งลึกลับในรถเมื่อครู่นี้ ยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่เงาร่างของอีกฝ่ายพวกเขายังไม่สามารถสัมผัสได้ ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาเพียง1 วินาทีครึ่งตั้งแต่ประตูรถเปิดจนกระทั่งไปจิ้นเหาถูกฆ่าตายและรถเก๋งแล่นออกไป นี่มันเป็นไปได้ยังไง ใครบางคนอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ไปซิ่งมีสีหน้าจริงจังจนถึงขีดสุดปัดเหงื่อออกจากหน้าผากและถามชายชราแดนราชาสูงสุดที่อยู่ข้างกายว่าอีกฝ่ายเป็นผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพหรือ ไม่น่าจะใช่ ชายชราส่ายหน้าเบาๆ ไปซิ่งสูดหายใจเข้าลึกๆและถามว่าหรือว่าเขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพ ชายชราพยักหน้าช้าๆมีเพียงผู้แข็งแกร่งแดนเทพเท่านั้นที่สามารถฆ่าคนได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้หากต่อสู้กับเขาเกรงว่าผมจะไม่มีโอกาสได้ลงมือด้วยซ้ำทุกคนตกตะลึงอ้าปากค้างทันทีที่คำพูดของชายชรา ชายชราเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดของตระกูลคิงไปมีความสามารถในระดับแดนราชาสูงสุดแม้แต่ในตระกูลคิงไปเขาก็สามารถติดอันดับ1 ใน 5ได้ แม้แต่ผู้แข็งแกร่งเช่นนี้ก็บอกว่าหากต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งลึกลับคนนั้นเขาจะไม่มีโอกาสได้ลงมือด้วยซ้ำ ไปจิ้นเหามีความสามารถอยู่ในระดับแดนราชาขั้นต้นเท่านั้นเหตุใดถึงดึงดูดให้ผู้แข็งแกร่งแดนเทพลงมือด้วยตัวเองได้ ไปซิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมบุคคลในตำนานมาที่นี่เพื่อฆ่ามดตัวเล็กๆในแดนราชาขั้นต้นด้วยตัวเอง ผ่านไปเป็นเวลานานชายชราที่อยู่แดนราชาสูงสุดข้างกายเขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังเว้นแต่ไปจิ้นเหาจะไปล่วงเกินคนที่เขาไม่ควรจะล่วงเกินถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะไม่มีทางดึงดูดให้ผู้แข็งแกร่งแดนเทพมาหาได้ ไม่เพียงเท่านี้นี่เป็นคำเตือนที่อีกฝ่ายมีให้กับตระกูลคิงไปด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของชายชราไปซิ่งก็พูดขึ้นทันทีช่วงนี้ไปจิ้นเหาได้คอยตามจีบชินซีอยู่ตลอดส่วนเรื่องที่พักอาศัยของเขาตัวเองเป็นผู้ควบคุมทั้งหมด ดังนั้นเมื่อได้รู้ว่าวันนี้ไปจวินเหาจะไปที่เยี่ยนเฉินกรุ๊ปเพื่อสารภาพรักกับชินซีเขาก็รีบไปที่นั่นโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ครอบครองเยี่ยนเฉินกรุ๊ป แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือต่งจ้านกังผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองยุทธการเมืองเยนตูจะมาที่นั่นด้วยตัวเองเขาต้องการรุกรานตระกูลคิงไปมากกว่าปกป้องเยี่ยนเฉินกรุ๊ปด้วยซ้ำ ตอนนี้ดูเหมือนว่าต่อให้ต่งจ้านกังไม่ปรากฏตัวในเวลานั้นเขาก็ไม่สามารถชิงเอาเยี่ยนเฉินกรุ๊ปไปได้อยู่ดี